กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จัดใหญ่ประชุมเครือข่ายภาคีระดับประเทศ 24 จังหวัดชายฝั่งทะเล เสริมสร้างความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ พัฒนาศักยภาพเครือข่าย วันที่ 13 กันยายน 2566 นายอภิชัย เอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเครือข่ายภาคีระดับประเทศ พร้อมมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานของกรม โดยมีดร.แสงจันทร์ วายทุกข์ ผู้อำนวยการกองจัดการชุมชนชายฝั่งและเครือข่าย กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายเกรียง มหาสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 8 ตลอดจนคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรม ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัด เครือข่ายชุมชนชายฝั่ง และอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล ในพื้นที่ 24 จังหวัดชายฝั่งทะเล เข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า 600 คน ณ โรงแรม Fountain Tree Resort อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นรักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ให้เกียรติบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายใต้โครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต ตลอดจนมอบรางวัลชุมชนชายฝั่งปลอดขยะ ให้แก่ชุมชนชายฝั่งที่มีผลงานด้านการบริหารจัดการขยะโดดเด่น อีกทั้งรางวัลเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นต้นแบบที่มีการบริหารจัดการขยะให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนทั่วไป และมอบรางวัลเครือข่ายชุมชนชายฝั่งดีเด่น ประจำปี 2566 ให้แก่ชุมชนชายฝั่งในพื้นที่ที่มีผลงานดีเด่น สำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กันยายน 2566 ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้นำผู้แทนเครือข่ายทั้ง 24 จังหวัดชายฝั่งทะเล มาร่วมพูดคุยและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมถึงกำหนดแนวทางกรอบความคิด อันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ภายในการประชุมได้มีกิจกรรมการบรรยายถึงบทบาทหน้าที่เครือข่ายชุมชนชายฝั่ง และอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ การสรุปประเด็นข้อเสนอแนะ โครงการประชุมเครือข่ายภาคี อาสาสมัครพิทักษ์ทะเล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 1 ถึง 10 การหารือเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาศักยภาพของเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลในด้านต่างๆ และสรุปแนวทางและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแบบมีส่วนร่วมตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พุทธศักราช 2558